แนวทางในการดูแลเบาหวานชนิดที่สอง
เนื่องจากเบาหวานชนิดที่สองเป็นโรคที่เกิดจากไลฟ์สไตล์ ดังนั้นหลักในการรักษาในการดูแลตัวเองของคนไข้ที่เป็นโรคเบาหวานชนิดที่สอง ข้อที่หนึ่งหมอแนะนำอย่างยิ่งให้ทำ ไอ เอฟ คือการงดอาหารเป็นช่วงระยะเวลา ยกตัวอย่าง ไอ เอฟ สิบหกทับแปด ช่วงเวลาที่เรางดอาหารตับอ่อนเราที่มันถูกกระตุ้นมาเรื้อรังมันจะได้พัก ทำให้เซลล์ตับอ่อนเราได้รับการฟื้นฟู ข้อที่สอง มาดูที่เรื่องอาหารที่เรากินและแนะนำให้กินอาหารคาร์โบไฮเดรตต่ำ น้ำตาลในเลือดมันก็มาจากคาร์โบไฮเดรตเป็นหลัก แล้วก็ถ้าให้ดีคือไฟเบอร์สูงกากใยเยอะ เพราะมันจะไปช่วยดูดซับลดอัตราเร็วในการจะดูดซึมคาร์โบไฮเดรตเข้าสู่กระแสเลือด
อาหารบางอย่างเราอาจจะนึกไม่ถึงว่ามันมีคาร์โบไฮเดรตแฝงมา เช่นนม
จริงๆนมเนี่ยมีคาร์โบไฮเดรตจากน้ำตาลในนมเองนะฮะ แม้ว่ามันไม่เติมน้ำตาลก็ตาม แม้กระทั่งนมธัญพืช นมถั่วเหลืองหมอมักจะไม่แนะนำให้กินนมทุกชนิด ข้อที่สามหมอแนะนำว่าต้องออกกำลังกาย cardio ควบคู่กับ weight training แล้วก็ต้องกินโปรตีนให้เพียงพอ เราจำเป็นต้องคงมวลกล้ามเนื้อในการรักษาเบาหวาน เพราะว่าการกินอาหารคาร์โบไฮเดรตต่ำ การทำ ไอ เอฟ เมื่อทำไปถึงจุดหนึ่ง อัตราเผาผลาญของร่างกายจะลดลงไปด้วย เพราะฉะนั้นน้ำหนักมันจะลงมาได้ถึงแค่จุดหนึ่ง หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะลดน้ำหนักยาก ทีเนี้ยอะไรเป็นตัวกำหนดระบบเผาผลาญนะครับ หนึ่งในนั้นที่สำคัญมากๆเลยก็คือมวลกล้ามเนื้อ